สวัสดีครับ
อันไหนดีกว่าระหว่างอันนี้ กับอันนี้
กับ ก็ชอบอันนี้
เปิด อันนี้เหรอ
อืมอย่างนี้ไม่เห็นเห็นบ่อยอ่ะ
อืม
อันนี้นะ
อืม
โอเค
เฮ้ยปุ้นถามบ้างได้ปะมีสองรูปว่าไงนี่มี
พี่ปูนมานี่ดิ เข้ามาในนี้เร็ว
มีสิ่งสองรูปนี้รูปไหน
อันนี้
เออ
อันนี้อ่ะ
เมื่อกี้
แล้วทำไมมึงต้องถาม
อันนี้มันดึงดูด
อันนี้เหรอ
ตามวะ
กลับปะ
ก็สงสัยจะลงพอดีก็เลยถามอุ้ย
ไปไหนมา
โอ้ยอันนี้โคตรจะแบบ
เออโคตรจะแบบเลย
ทรงคังอ่ะ
เออ
เราอันเนี้ย เรานี้ไม่เหรอนี่บุญชอบอันเนี้ย
อันนี้ทรงทรงอ่ะ
เอาไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ อุ้ยไม่ถือไม่ถือ
สวัสดีงับ
ชินจ่าวเร็ว
เป็นเจ้า
สยางสยาง
สยังแปลว่าอะไร
แต่ว่าฮันนี่ครับที่รักในภาษา
อื ม
น่าจะอินโด こんにちは皆さん
ก็มีนะ
รู้สึกมันแบบ
อย่างนี้คืออะไร
อย่างนี้ที่อยากรู้ไง แล้วข้างบนที่โน้ตคืออะไร
จะบ้า
เฮ้ยกูจะส่งเสื้อให้คนละตัววะ
เขาหายไปสองชั่วโมงไว้ตรงนี้ไม่ที่เกียจตอบ
เขาหลับอ่ะ
แล้วไงมันไม่น่าแปลกว่าสองชั่วโมงเอง
เอง
แต่กูก็เสร็จอะสองชั่วโมงอะ หมายถึงกินข้าวไง
เนี่ยมานั่งอีกรอให้เขาเปิดตรงนี้นะกันว่า
อืม
อยากให้เขาเปิดตรงนี้
ลงรูปแล้วไปไลฟ์หน่อยสิ
ลงรูปแล้วนะครับไปไลฟ์หน่อยสิ
นี่พูดในไลฟ์ ไปไลฟ์ให้หน่อยสิเปิดอ๋อเขาไลฟ์อยู่
ไปไลฟ์ให้หน่อยสิ
สรุปรูปไหนเป็นปก
ครับพี่ครับผมเอา
ของกูใช้รูปแต๋ว
สั่งเลยใช่ไหม
หก
โอ้โห
หกโลแล้วก็
เขามันต้องดูโพลด้วยเหรอ
up เป็นเพิ่ม
หกโล up เป็น up เป็น lobster bomb นะคะ
เอ๊ะ ใช่ครับแล้วก
ก็ทามาโกะเปลี่ยนเป็นอะโวคาโดทรัฟเฟิ
็
รูปฟิล์ม trainee ไม่หมดเลยที่กูถ่าย
ลไหมคะ
มาโกอ
จริงเหรอส่งมาดิส่งมา
ใช่ครับเอาไว้ทัฟเฟิลครับแล้วก็เอาเอาอูนิเพิ่มอีกอันหนึ่งอันครับ
คือพี่กันกินบ่อยจริงอ่ะพี่กันไม่ต้องดูเลย
ผมสั่งแบบแยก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 ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะสั่งเป็น à la carte ก็ได้ค่ะ
ได้
โอเค มึงกินแบบไหนนะอันนี้เหรอ
ก็เมนูนะ
การกินหกแล้วก็เพิ่มอูนิแล้วก็เป็นอัปเกรด อัปเกรดพวกนี้ วิวเอาไหม
ถ้าไม่กินดิบ
โฟโรสนี่คือมาเป็นแบบแยกๆเป็น
อ๋อ
ถ้าไม่กินดิบต้องกินอะไร
ใช่ค่ะโปโลเขาจะเสิร์ฟทั้งหมดสี่โลเลยอะ
พี่ครับถ้าสมมติว่าน้องไม่กินดิบแต่ว่าเป็น
อาบุรีให้ได้อะ
burn burn ได้
ได้
ก็ burn ได้หมดเลยถ้าไหนดิบ
เดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพครับ
โอเค
ผมเอาอันนี้ แต่ไม่ใส่วาซาบิเลยนะครับ ทุกอันของผม
เอาเป็นโฮตาเตะ
โฮตาเตะครับโบตันเอบิครับ blue crab ครับ
อ๋อสั่งเป็นแยกแยก
แยกๆก็ได้
แยกแยกๆดีกว่าหรือว่า
อูนิน่ากินไหมครับ
แล้วแต่แต่พี่กันกินทั้งหมด
วันนี้
อูนิเป็นมูราสกิ
ก็ได้อยู่เนาะเอาเอาอูนิได้ครับกี่กี่อันละครับ
สี่โลแล้ว
หนึ่ง
ไฮโลมันถึงชิว
สอง สี่
แต่ให้อย่างงี้ก็ได้เป็นเซตเนี้ยก็เซตนี้แล้วก็อัปเกรดเซตแล้วก็ให้เขาทำได้เห็นว่าอันเนี้ยประมาณอันเนี้ยกำลังอิ่ม
อันนี้อร่อยเหรอ
เสิร์ฟไม่ค่ะเขาเสิร์ฟประมาณใช้เวลาไม่เกินสามนาทีแล้วแต่ว่าคน
ฮัลโหล
ลูกค้าทานได้
ซากุระนี่ข้างในเป็นอะไรล่ะ
อยู่หน้าร้านเลยอ่ะมึงอยู่ไหน
อันนี้จะไม่มีอันนี้เฉพาะจะมีเฉพาะสาขา
ก็คือแบบเดินเข้ามาในร้านนิดนึงคือ
อ๋อโอเค เอานี้ก็ได้โคโร
คือนั่งอยู่ ริมประตูทางเข้า
โอเปลี่ยนทามาโกะ
เออแต่ว่ายังไม่เริ่มนะแค่แบบมานั่งรอรอ
ของผมไม่เปลี่ยนอะไรเอาตามตาม
อืม ขอบคุณครับสำหรับ
คาโนริ
เออลิฟต์นะครับ
คุณนางิเหรอครับ
อุนางิ
อูนางิน้องปลาไหล
หน้าร้านดอกไม้อ่ะ
อ๋ออะไร
อุ้ยหน้าบุ๊กก็เล็กเหมือนกันนะเนี่ย
ได้ครับ ครับ
เสื้อโหด
ห้าแล้วพอก่อนไหม
ลอง
ถ้ามีอันไหน
ทานข้าวก่อนแล้วถ้าไม่อิ่ม
อุ้ยขอบคุณครับ
ได้ครับ
โอลา
มาแล้วพี่กันมาแล้ว
ไหน
มาแล้วออกไลฟ์แล้วมึง
ทุกคนไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วนะครับบ๊ายบาย